สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ครับ วันนี้ผมจะมาลุ้นเหรียญมหาโชคหนึ่งร้อยปีหลวงพ่อพัฒน์ วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ รุ่นนี้ครับมันเป็นตัวแถมยกลัง นะครับผมมีอยู่หนึ่งรุ่น รุ่นเดียวเพียวๆเลยนะครับ แต่ ไม่รู้ว่าจะเป็นเนื้อเงิน เนื้อเงินหน้ากากทองคำ หรือเนื้อทองคำ นะครับนี่กล่อง มาซีนเดิมๆเลยนะครับนี่ให้ดูครับ เพราะฉะนั้นแล้วเหรียญนี้จาก ประสบการณ์ที่ผ่านมา ชั่งน้ำหนักดูกับมือนะครับ ชั่งน้ำหนักดูกับมือแล้วเหรียญค่อนข้างจะมีความเบา นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ขอเดานะครับขอเดาว่า ข้างในเหรียญน่าจะเป็นเนื้อเงิน นะครับแต่น่าจะไม่ใช่เนื้อทองคำ นะครับองค์นี้ไปลุ้นมา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับคุ้มหรือไม่คุ้มเรามาชมกันเลย นะครับย้ำกันก่อนว่าเนื้อต่ำสุดที่ลุ้นมาในกล่องแถมตัวเนี้ยคือเนื้อเงิน นะครับ คือเนื้อเงิน แต่เรามีโอกาสลุ้นเนื้อเงินหน้ากากทองคำแล้วก็มีโอกาสลุ้นเนื้อทองคำ แต่จากการที่สัมผัสมานะครับเนื่องด้วยน้ำหนัก นะครับก็น่าจะไม่ใช่เนื้อทองคำตั้งแต่ต้น นะครับแต่ ผมเป็นสายลุ้นนะครับเพราะฉะนั้น มา แกะเลยครับ นี่ครับ อ่า ช่องพ่อเบิ้ลบัวแก้วก็จะมีเนื้อเงินนะครับเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งเหรียญแน่นอน นะครับแน่นอนอยู่แล้ว เหรียญนี้นะครับแน่นอน อธิษฐานจิตให้ดีนะครับอธิษฐานจิตอธิษฐานใจท่องคาถาลงไปด้วยปลายนิ้วชี้ นะครับวนเวียนซ้ายวนเวียนขวาวนเวียนไปเคาะ โอเค เราจะมาเปิดจากด้านหลังนะครับเราจะไม่ให้ดู ด้านหน้าก็ได้ครับ มา ปั๊บ เราจะไม่ให้ดูนะ อ่ะเราจะปิดนะครับโอ้ไม่ต้องปิดแล้วเลยครับนี่ครับ มหาโชคร้อยปีเนื้อเงินนะครับเลขสองสี่ห้า นะครับเรามาแย้มดูนะครับว่าจะ เป็นหน้ากากทองคำหรือได้ลงยาอะไรบ้าง แย้มนะครับ เนื้อเงินเพียวแล้วครับ มีโอกาสเนื้อเงินเพียวสูงครับ แย้มครับ ลงยาครับผม นี่ครับเนื้อเงินลงยา นะครับเนื้อเงินลงยา เพราะฉะนั้นแล้วเรามาแกะกันดูครับว่า ความสวยงามมันเป็นอย่างไร นะครับ ถามว่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทสำหรับผมแพงไหมเนื้อเงินนะครับไม่ว่ารุ่นไหนนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทไม่แพงครับ จับเบาๆนี่นะครับ อยากให้พี่ๆรับชม นี่คือเนื้อเงิน ลงยาจีวรนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ต่อโค้ดเลเซอร์นะครับ สวยไหมครับมาส่องดูกัน เลขสองสี่ห้านะครับ นี่มีโค้ดด้วยนะครับมหาโชคร้อยปี นะครับ ถือว่า สมปรารถนาหรือเปล่าครับ คือ ถ้ามันลุ้นเรื่องเงินถึงเนื้อทองคำเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย บาทผมว่ามันไม่แพง นี่นะครับ นี่ครับจมูกไม่โดนนะครับ ไม่รู้นะครับจังหวะนี้หลวงพ่อพัฒน์ กระแสท่านแรงมากนะครับแล้วก็ พระบางรุ่นนะครับมีการเทขายกันเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นแล้ว เราสายเก็บนะครับสายนักสะสม นี่ครับ โชว์ตัวอีกหนึ่งครั้งนะครับนี่คือเนื้อเงินนะ สวยนะครับผมจะบอกเลยว่าสวย ดูยันนะครับคมชัดมากๆนี่อยากให้เพื่อนๆดูทุกมิตินะครับ นี่ครับ เนื้อเงินต้องส่องนานนะครับเนื้อเงินต้องส่องนานหน่อย นี่นะครับรอสอสองสี่ศูนย์นะครับด้านขอบขอบข้างเขียนว่ารอสอสองสี่ศูนย์อายุครบ ร้อยปีพี่ดูตัวอักขระนะครับนี่ครับ นี่ ดูตัวอักขระนะครับดูลายเซ็นครับ ดูลายเซ็นหลวงพ่อครับ ส่องกันแบบชัดๆนะครับ ดูตัวหนังสือครับส่องแล้วสบายหูสบายตาสบายใจ นะครับ นี่ครับ ให้ดูไปทีละนิดนะครับนี่ครับ นี่ครับลายกระหนก นี่คือเนื้อเงินนะครับนี่คือเนื้อเงินย้ำกันอีกครั้งว่านี่คือเนื้อเงิน นะครับให้ดูทุกมิติ คลิปนี้อาจจะใช้เวลาถึงแปดนาทีเก้านาทีนะครับเพราะว่า ผมอยากจะให้เพื่อนๆได้รับชมให้เต็มอิ่ม นะครับเพราะน้อยมากในช่องผมที่จะมีเนื้อเงินเข้ามา เห็นไหมครับ ท่านใดมีเหรียญอยู่ นะครับก็หยิบมาส่องตามเลยนะครับนี่ครับ ดูการตอก นะครับดูการตอก เห็นไหมครับ คมชัดมากๆเลยครับพี่น้องครับ โอ้โหสองซีซีครับ หลายๆท่านถามว่าสูงเท่าไหร่ นะครับวัดกันให้ดูเลยนะครับ วัดกันให้ดูเห็นๆตั้งแต่หูเหรียญนะครับ หูเหรียญจนถึงด้านล่างของเหรียญนะครับนี่ครับ สามเซน กับอีกเจ็ดนะครับ สามจุดเจ็ด เซนนะครับนี่ สามจุดเจ็ด เซนประมาณ สามจุดเจ็ด นะครับ สามจุดเจ็ด อ่าด้านกว้างสุดนะครับด้านกว้างสุดก็จะเป็น ตรงนี้นะครับอ่ะตรงนี้ก็ได้เอาที่ลายกระหนกนะครับ ลายกระหนกอยู่ประมาณ สองจุดสาม เซน นะครับ สองจุดสอง หรือ สองจุดสาม เซนนะครับ อ่าตรงส่วนโค้งด้านล่างครับ อยู่ประมาณ สองจุดสอง ถึง สองจุดสาม เท่ากัน นะครับประมาณนี้เลยนี่ครับให้ดูกันอีกครั้งนะครับให้ดูกันอีกครั้งความสวยสดงดงามของเหรียญเหรียญนี้ นะครับนี่ครับ เนื้อเงินนะครับย้ำกันอีกครั้งว่าเนื้อเงิน นะครับก็เป็นเหรียญที่สองที่ผมมี ของหลวงพ่อพัฒน์นะครับนี่ครับ โอเคครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ลุ้นเงินพอสมควรพันกว่าบาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทก็ได้ประมาณนี้ครับ อย่าลืมนะครับฝากไลค์ฝากแชร์ติดตามทุกช่องทางสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม